สวัสดีครับไร้สาระนะฮะวันนี้คุณตัดเล็บแล้วหรือยังนะฮะวันนี้ยังไม่ตัดเล็บนะฮะอย่าเพิ่งแซว นะฮะดูพระดีกว่านี่วันนี้มีพระสวยๆ นะฮะพระสวยๆสภาพกิ๊กกิ๊กเดิมๆนะครับเออที่กิ๊กกิ๊กเดิมๆเพราะอะไร เพราะคนเขาไม่รู้จักหรือเปล่า <laughs> เออผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันแต่เก็บมาเพราะว่าพศไง นี่พศสองห้าหนึ่งเจ็ดพศหนึ่งกว่าๆนี่เออส่วนมากไม่ค่อยพลาดนะ เพราะว่า เป็นพิธีดีอ่ะถึงจะเป็นพิธีแบบ คือเกจิยุคปีหนึ่งกว่าๆเนี่ยคือแบบมีแต่เก่งๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหรียญที่จัดสร้างราวๆปีหนึ่งกว่าๆส่วนมากจะเป็นพิธีดีแล้วก็รวมแบบเกจิคณาจารย์ที่แบบเก่งๆในยุคนั้นด้วยอันนี้ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม ก็ตามชื่อนะครับตามชื่อก็เป็น อ่าหลวงพ่อแขกอ่าเห็นชัดไหมเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยว อ่ะหลวงพ่อแขก กาวิโร เออหลวงพ่อแขกเดี๋ยว กาวิโรนี่แหละนะฮะหลวงพ่อแขกกาวิโรนะครับ อ่าที่ระลึกในงานสร้างพระวิหารนะครับอ่าวัดสันป่าลานพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลวงพ่อแขกวัดสันป่าลานนะครับอยู่ จังหวัดตากอันนี้เป็นเกจิคณาจารย์ทางภาคเหนือนะครับเป็นเกจิคณาจารย์ทางภาคเหนือจังหวัดตาก นะครับก็ ก็เป็นเขาเรียกนะเป็นเกจิอีกรูปหนึ่งนะครับพระเกจิเออเป็นพระเกจิอีกรูปหนึ่งที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะคนในพื้นที่ก็ อ่า เขาเรียกศรัทธาเยอะนะครับเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยถึงขนาดว่า ทหาร นะครับหรือจอมพลเนี่ยนะฮะก็มาจอมพลดังๆหรือพลทหารหรือเกี่ยวกับทหารดังๆเนี่ย ก็ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์เยอะ นะครับผมเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับส่วนประสบการณ์วัตถุมงคลเนี่ย คนในพื้นที่เขาก็มีประสบการณ์เยอะนะครับเพราะว่าเป็นอีกเกจิหนึ่งที่ ประชาชนหรืออ่าอยู่ที่อยู่ในพื้นที่เขาก็นิยมวัตถุมงคลของท่านเหมือนกันนะครับมีประสบการณ์ก็ดีทุกอย่างดีทุกด้านแต่ประสบการณ์ที่เขาลงให้อ่านเนี่ย ประสบการณ์ที่เขาลงให้อ่านเนี่ย นะก็จะบู๊หน่อยนะครับประสบการณ์ที่ เว็บเขาลงก็จะ บู๊หน่อยนะครับก็คือเกี่ยวกับ ลูกศิษย์ลูกหานะที่ขอวัตถุมงคลไป สงครามเวียดนามนี่แหละนะครับไปรบเวียดนามนี่แหละนะครับก็ ปรากฏว่าไม่ได้เป็นอะไรนะครับอย่างอะไรนะพล พลจ้ายพลจ้ายไหมเออผมจำอ่านจำชื่อผิดหรือเปล่าโอเคนะทหารนายหนึ่งแหละที่เป็นไปรบนั่นแหละก็โดนถล่มจนเสื้อขาดพุนหมดเลยแต่ว่าตัวก็ไม่ได้เป็นอะไรเออจนทหารฝรั่งเขาเลยถามว่ามีของดีอะไรประมาณนั้นแหละเขาก็เลยเอาโชว์ให้ดูว่าเป็นวัตถุมงคลของ อ่าหลวงพ่อแขกนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกอะเกี่ยวกับทหารนี่แหละที่ไป มีวัตถุมงคลนะครับแล้วก็ไปมีประสบการณ์นะครับผมแต่ว่า ทางประชาชนทั่วไปนะครับเขาก็มีประสบการณ์ทางด้านค้าขายหรือเมตตามหานิยมเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ โดยเฉพาะไอ้กะลาตาเดียวเนี่ยกะลาอาถรรพ์เนี่ยกะลาตาเดียวเนี่ยเครื่องรางที่ท่านสร้างเนี่ยนะฮะท่านก็แบบ อ่าคนเขาก็จะนิยมนะฮะอ่ากะลานะฮะลาหูอ่ะเป็นลาหูอ่ะกะลานะครับลาหูก็จะ แบบนี้แต่ของผมไม่ใช่นะ นี่ลาหูเออแต่ของอ่าแต่ของอ่าหลวงพ่อแขกก็จะเป็นกะลาตาเดียวจะแกะเป็นลาหูลาหูลักษณะอย่างนี้แหละนะครับสามเหลี่ยมบ้างอะไรบ้างก็แกะไปแต่อันนี้ของผมเป็นของอาจารย์ลอยโพเงินนะฮะเป็นคารวาสแขวน นะฮะท่านก็จะ อ่า เขาเรียกอะไรอ่า อ่านิยมด้านอ่าเขาเรียกคนก็นิยมประเภทนั้นนะฮะแล้วก็ นะครับอ่าเขาบอกว่าท่านก็จะเก่งเรื่องหนุนดวงด้วยนะครับหนุนหนุนดวงสืบชะตาอะไรเนี่ยสายเหนือก็จะเก่งจะเก่งทางด้านนี้นะ จะเก่งทางด้านแบบหนุนดวงสืบชะตามหาเสน่ห์อะไรประมาณนั้นนะทางสายเหนือเกจิทางสายเหนือนะครับท่านก็เป็นหนึ่งในเกจิที่ อ่าเก่งทางด้านเมตตามหานิยมแล้วก็หนุนดวงเหมือนกันอันนี้ด้านหลังเนี่ย เขาบอกว่าเป็นเป็นราหูนะนี่ ด้านหลังเนี่ยนะฮะเป็นเป็นดวงไงเป็นยันดวงอ่ะเป็นดันยันดวงจักรราศีหรือเปล่าผมไม่เข้าใจนะเออผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเขาว่าอันนี้เป็นราหู เป็นองค์ราหูเขาว่าอย่างนั้นแต่ว่าจะเป็นหุ่นพยนต์หรือเปล่า ไม่ทราบแต่เขาบอกว่าเป็นราหูนะเออเนี่ยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับด้านบนก็เป็นยันอย่างนี้นะครับนี่ ปึ๊บแบบนี้ นั่นก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็อ่า เก่งในเรื่องของสืบชะตาแล้วก็หนุนดวงชะตาก็คือเมตตามหานิยมก็เขาเรียกว่าก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะครับหลวงพ่อแขกกาวิโรหลวงพ่อแขกวัดสันป่าลานเนี่ยนะฮะก็เขาบอกว่าตามข้อมูลที่เขาลงนะเขาบอกเป็นศิษย์หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว นะครับเป็นศิษย์หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วแล้วก็เขาว่าใน ในกุฏิท่านหรือในที่ท่านไหว้พระเนี่ยนะฮะก็จะมีรูปเคารพเอ่อรูปเหมือนเอ่อรูปภาพอ่ะหลวงพ่อเดิมอ่ะวัดหนองโพอ่ะเขาบอกว่าท่านก็อาจจะมีเขาบอกว่าท่านเนี่ยนับถือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมากว่ากันอย่างนั้นนะหรือเขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าหรือตั้งข้อสันนิษฐานไม่ใช่ตั้งข้อสงสัยนะว่าท่านอาจจะเป็นศิษย์ อ่าท่านก็อาจจะเป็นศิษย์อีกรูปหนึ่งของ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาบอกว่าเคยเห็นท่านเนี่ยใช้มีดหมอหลวงพ่อเดิมในการ ไล่ผีเออมีในการปราบผีหรือไล่ผีออกจากอ่าลูกศิษย์เอออยู่ว่ากันอย่างนั้นก็เห็นมีดหมอที่มีลายมียันมีอักขระอะไรเงี้ย ในการปราบผีอยู่เขาว่าก็อาจจะมีอาจจะเป็นศิษย์อีกรูปหนึ่งของหลวงพ่อเดิมอ่าก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับในส่วนของ อ่า การเขาเรียกการสืบพุทธาคมของท่านเนาะนะครับก็ประมาณนั้นแหละ ที่เขาลงไว้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับส่วนวัตถุมงคลท่านก็สร้างอยู่หลายรุ่นหลายอย่างเนาะนะครับผมผมก็ไม่ได้ไปไล่อะไรเพราะผมก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ศึกษาอะไรเยอะนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันผมก็เลยแค่ค้นแค่ข้อมูลที่ผมได้มาคือปีหนึ่งเจ็ดนี่แหละนะครับส่วนปีหนึ่งเจ็ดไม่ใช่รุ่นแรกนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดเป็นรุ่นสามเขาบอกเหรียญเนี้ยเป็นรุ่นสามนะครับรุ่นสามปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับทันท่านอยู่นะครับทันหลวงพ่อแขกอยู่นะครับหลวงพ่อแขกละสังขารปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เออละสังขารปีสองห้าสองหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดเนี่ยราวๆนี่แหละสองห้าสองหนึ่ง สองห้าสองศูนย์ สองห้าสองหนึ่งเนี่ยเนี่ยราวๆนี่แหละสองห้าสองหนึ่งแหละถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ถือว่าทันอยู่อันนี้ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทันอยู่นะครับเป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าทันท่านแล้วก็ ออกแบบได้สวยนะนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับราคายืนอยู่โอ้ยหลุดมือ นะครับราคายืนอยู่หลักร้อยอยู่เลยนะครับราคายืนอยู่หลักร้อยอยู่เลยนะครับนี่ เดิมๆเลย นะฮะเดิมๆแต่ก็อาจจะโดนสัมผัสมาบ้างสัมผัสจากใครก็สัมผัสจากผมนี่แหละนะหลวงพ่อแขกนะฮะนี่ นะครับนี่เบสิกเหรียญแท้เดิมนะครับปั๊บปั๊บ ปั๊บนี่ ก็บอกก็เป็นเกจิรูปหนึ่งที่คนศรัทธาเยอะแล้วก็วัตถุมงคลก็มีประสบการณ์เยอะนะครับนี่ วัดสันป่าลานนะครับนี่เหรียญแท้เนาะปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับนี่ ส่วนกี่บล็อกนะฮะมีกี่บล็อกมีกี่พิมพ์มีกี่อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ทราบเหมือนกันว่าเขาแยกบล็อกหรือเปล่านะครับว่าเขาแยกเล่นบล็อกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่ทราบ นะครับไม่ทราบว่าแยกบล็อกหรือเปล่า นะครับรู้แต่ว่า อ่า รู้แต่ว่า อ่าสร้างปีไหนแค่นั้นเองนะครับอืมนี่หูห่วงหูเหรียญนี่เหรียญเดิมๆนะครับเหรียญเดิมๆนี่ยันนะครับ นะครับนี่ นะครับยันด้านหลังเอกลักษณ์อย่างนี้เลยปั๊บอย่างนี้เลย นะครับก็ ราคานะครับส่วนราคานี่ก็น่าจะอยู่ที่ สวยๆนะฮะสวยๆสวยๆแบบนี้นะฮะเออสวยๆเดิมๆแบบนี้เอออาจจะสวยกว่านี้ก็ได้ <laughs> อาจจะสภาพประมาณนี้ก็ยืนยืนไว้ประมาณห้าร้อยบวกลบ นะฮะห้าร้อยบวกลบก็ไม่รู้ว่าบวกกันเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าลบกันเท่าไหร่อาจจะลบสี่ร้อยก็ได้อาจจะลบสี่ร้อยห้าสิบก็ได้ <laughs> นะเอออาจจะบวกพันเออบวกห้าร้อยก็ได้บวกสองร้อยก็ได้บวกหนึ่งร้อยก็ได้หรือบวกห้าสิบบาทก็ได้ นะครับก็แล้วแต่จะตกลงเจรจากันเอาแบบว่าง่ายๆซื้อง่ายขายคล่องก็ประมาณ สองสามร้อย นี่แหละนะฮะเหรียญร้อยสองร้อยสามร้อยไม่เกินนี่หรอกมั้งหรือยังไงผมก็ไม่ใช่คนในพื้นที่นะในพื้นที่ราคาก็อาจจะแข็งหน่อยแต่นอกพื้นที่ก็ ยืนยืนกันอยู่ร้อยสองร้อยนี่แหละเนาะประมาณนั้นแหละถ้าผมแบบบอกราคาผิดก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้ทำการซื้อขายนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาหมุนเวียนกันราคาเท่าไหร่หรือให้กันฟรีหรือเปล่าก็ไม่ทราบอันนี้ก็ ไม่ทราบเหมือนกันแต่อันนี้เป็นพระที่เขี่ยกองมา ไม่ใช่เขี่ยกองหรอกแบบเช่ามานั่นแหละแต่ว่าเช่ามาแบบหลายองค์ก็เลยได้ส่วนลด เออเช่ามาหลายองค์ก็เลยได้ส่วนลดอืมนะฮะ ส่วนลดเป็นในเหรียญหลักใบแดงนี่แหละนะครับผมก็ เป็นเหรียญนะฮะที่ผมว่า <laughs> คือสภาพเดิมแล้วก็สวยด้วยแล้วก็พศเนี่ยนะฮะเอองี้ด้วยแล้วก็หน้าแบบ เออน่าสงสัยไงผมก็ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลนะตอนเช่ามาเนี่ย นะยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลเลยตอนเช่ามานะฮะ อ่ารู้แต่ว่า อ่าเขาเรียกอะไรนะรู้แต่ว่าสวยนะฮะ แล้วก็พศใช้ได้ก็นำมา สะสมแล้วก็ศึกษานะก็โอเคนะได้ของดีมาเหมือนกันราคาก็ไม่ได้แพงนะครับเอามาหนึ่งใน ของสะสมเออเพอๆอาจจะเลี่ยมแขวนด้วยนะเออ เลี่ยมแขวนด้วยสะสมด้วยนะครับแล้วก็เผื่อๆว่าตรงสายใครเผื่อ อ่าท่านไหนเออขอแบ่งไปเอออันนี้เผื่อถูกใจสวยๆนะฮะสายตรงสายใครที่ชอบเรื่อง พระที่มีประสบการณ์สูงนะครับเมตตาแคล้วคลาดคงกระพันหนุนดวงครบ ถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับแม้กระทั่งนายพลเนี่ยก็ยังไปนายพลแบบดังๆสมัยก่อนยังไปขอฝากตัวเป็นศิษย์เลยเออนะครับขอฝากตัวเป็นศิษย์เลยนะครับก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดานะครับผม เหรียญก็เนี่ยสภาพเดิมๆนะครับไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับผมนี่ นะครับ ก็โอเค นะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับก็ส่วนมากก็ได้แต่นี่แหละปีหนึ่งกว่าๆนี่แหละยุคกลางนะครับได้แต่เหรียญหนึ่งกว่าๆสองกว่าๆก็แล้วแต่เจอ นะครับเจอแบบไหนชอบแบบไหนก็เก็บมาประมาณนั้นแหละนะครับผมเอาเนาะ นะครับชอบก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเออไปอ่านดูแล้วอาจจะแบบเออยิ่งชอบมากขึ้นอ่านประวัติรายละเอียดของท่านนะอาจจะยิ่งชอบมากขึ้นนะครับไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมีเขาเรียกอะไรมีเขาเรียกเขาเรียกมีประสบการณ์สูงเป็นพระเครื่องที่เป็นพระเกจิที่วัตถุมงคลมีประสบการณ์สูงอีกรูปหนึ่งนะครับของจังหวัดตากเออจังหวัดตากประเทศไทยเรานี่แหละ เออจังหวัดตากนะไม่ใช่ตราดตากภาคเหนือนะฮะผมอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ